ทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมาย ถ้าทำผิดแล้วคิดว่ามันควรจะยุบพรรคก็ต้องยุบ แต่ภูมิใจไทยมั่นใจว่าไม่ได้ทำผิดอุ๊ยเยอะแล้วใส่หน้ากากดีกว่า
ก็คือตอนนี้หมอชลน่านมามามาถอนว่าจะไม่ยุบพรรคแล้วภูมิใจไทยก็จะเฉยๆแล้วเพราะเห็นเมื่อวานบอกว่าจะมีตอบโต้
เหรอ อุ้ยไม่มีแล้วไม่มีตอบโต้อะไรแล้ว มันจะเลือกตั้งอยู่แล้ว แล้วก็ นโยบายของพรรค จริงๆแล้วก็ต้องพรรคภูมิใจไทยเป็นพรรคที่ส่งนโยบายไปให้กกต.ได้ ตรวจสอบก่อนก่อนที่จะ ไป รณรงค์หาเสียงเลือกตั้ง เนี่ยนี่ตั้งแต่ปีหกสองนะไม่ได้พูดถึงเฉพาะปีนี้นะ ตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วนะครับแล้วก็ นโยบาย เรื่องกัญชาของพรรคภูมิใจไทยได้ถูก บรรจุอยู่ใน การแถลงนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีตั้งแต่ปีหกสองเช่นกันตอนที่เข้ามารับตำแหน่ง รัฐบาลจะทำงานไม่ได้ถ้าไม่มีการแถลงนโยบาย นะนโยบายกัญชาทางการแพทย์อยู่ใน วาระเร่งด่วนของนโยบายรัฐบาลชุดนี้เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันมีความชัดเจนไปหมด แต่อย่างอย่างที่เรียนนะครับว่า ถ้าเราจะชนะอะไรใครมันต้องชนะด้วยฝีมือด้วย การแข่งขัน ถ้าในเรื่องของการเมืองก็คือทำความดี ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็ ให้พี่น้องประชาชนเป็นคนตัดสินใจเลือกว่าใครควรจะมาทำหน้าที่ไม่ควรที่จะมา จ้องทำลายกันเอง เราจะต้องการ บ้านเมืองที่สงบสุข ใช่ไหมครับ นี่มาแต่ละดอกแต่ละดอกนี่ก็คือ ท้าตีรันฟันแทงทั้งนั้นเลยเราเราไม่สู้หรอกครับ เล็กกว่าอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า เอาฝีมือมาเทียบกันดีกว่าว่าใครรับใช้ประชาชนได้ มากกว่าใคร ทำงานให้กับพี่น้องประชาชนให้กับประเทศชาติ นะครับระหว่าง พรรคการเมืองด้วยกันโดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิดพูดถึงเรื่องจะมายุบพรรคเรื่องนี้เนี่ยระหว่าง พรรคภูมิใจไทยพรรคเพื่อไทยใคร ทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนะครับ ทุ่มเททุกอย่างกับพี่น้องประชาชนไม่ ไม่สนใจ ในเรื่องของความขัดแย้ง ไม่เชื่อในเรื่องความขัดแย้งต้องการให้บ้านเมืองมีความสุขเทิดทูนสถาบัน พรรคภูมิใจไทย เราอยู่ใน ทำนองครองธรรมนี้มาโดยตลอดไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะครับ
เมื่อกี้บอกว่า หัวหน้าพรรคไม่มีวุฒิภาวะนี่คือเห็นว่าควรจะให้เปลี่ยนอะไรอย่างนี้
อืม <laughs> ไม่ใช่พรรคผม แต่ว่าคนเป็นผู้นำต้องมีวุฒิภาวะสูง อันนี้สำคัญมากเลยนะ
มีมีอีกประเด็นหนึ่งเรื่องของโครงการโครงการก่อสร้างเอ่อรถเอ่อสะพานนะคะที่ไปที่เกาะลันตาด้วย
โอ้ยอย่าออกเลย
แล้วก็ไปที่พัทลุงด้วยนะคะมีการวิจารณ์กันว่าเอ๊ะมันถ้าเกิดว่ากระทรวงคมนาคมเสนอและครมอนุมัติเนี่ยมันเข้าข่ายในเรื่องของการเอื้อประโยชน์หาเสียงให้กับพรรคภูมิใจไทยในพื้นที่ภาคใต้หรือเปล่า
เออก็ก็คิดอย่างนี้อีกแล้วแล้วแล้ว รัฐบาลมีหน้าที่อะไรป่ะทำประโยชน์ให้กับ ประชาชนหรือเปล่า สะพานจากพัทลุงไปสงขลาใช่ไหม ล่นระยะทาง ถึงเจ็ดสิบกิโลเมตร นะครับสามารถสร้าง ความเจริญทั้งทางด้านท่องเที่ยวทางเศรษฐกิจแล้วก็ ความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนในเขตจังหวัดภาคใต้ นะครับ ทุกคนได้ประโยชน์หมดแม้กระทั่งพวกเราที่อยู่ภาคกลาง จะไปเที่ยวที่นั่นหรือภาคเหนือภาคอีสานไปก็ได้ประโยชน์จากการ ที่ การคมนาคม การจราจรสะดวกนะครับอย่าไปคิดอะไรเป็นการเมือง ต้องต้อง ต้อง ทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์เนี่ย เหลือสามสี่เดือนจะแล้วจะยุบสภาก่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ตราบใดที่ยังไม่ยุบ นะรัฐบาลยังดำรงความเป็นรัฐบาลอยู่เนี่ยพรรคภูมิใจไทยก็ไม่เคยหยุดที่จะทำงาน นะครับทุกวันทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยทำอย่างนี้ดีกว่าประชาชนได้ประโยชน์แข่งกัน แข่งกันทำประโยชน์ให้กับบ้านเมืองอย่างเงี้ยแข่งไปเลย ยังไงก็ไม่กลัวนะครับ
หัวหน้าครับสรุปว่าคุณบีพุทธิพงศ์นี่มาอยู่ภูมิใจไทยป่ะ
ก็ พูดคุยกันอยู่นะครับ มัน เราก็ไม่ใช่ว่าสามารถที่จะ เอ่อ เราต้องพูดคุยในเรื่องของ เอ่อความเข้าใจของแต่ละคนพรรคภูมิใจไทยก็ ก็อยากจะมี ผู้แทนนะครับในจาก เมืองหลวงจากกรุงเทพมหานครเพราะว่า เอ่อเราเป็นเป็น พื้นที่ที่เรายังยัง ยังไม่มีผู้แทนเลยแต่เราก็อยากจะทำประโยชน์ให้กับ ชาวกรุงเทพมหานครนะ ทั้งที่ไม่มีผู้แทนเนี่ยเราก็ไม่เคยพูดถึง เหมือนพรรคอื่นว่าถ้าถ้าถ้าไม่มีผู้แทนไหนจะไม่ทำความเจริญให้จังหวัดนั้นไม่เคยพูดเลย ทั้งที่ไม่มีผู้แทนกรุงเทพสักคน ท่านรัฐมนตรีศักดิ์สยามชิดชอบ ท่านก็ผลักดันเรื่อง รถเมล์ไฟฟ้า เอ็น จี วี ตอนนี้วิ่งกันทั่วกรุงเทพแล้วลดโลกร้อนทำความสะดวกนะครับแอร์เย็นสบาย นะครับเรื่องของโครงสร้าง สาธารณูปโภคพื้นฐานทุกอย่าง รถไฟใต้ดินรถไฟฟ้านะครับเรื่องของการ ป้องกันประโยชน์ในเรื่องรถไฟฟ้า สายสีเขียวในเรื่องของ การป้องกันไม่ให้เสียค่าโง่โฮปเวลนี่เรื่องของ ของของ ชาวเมืองหลวงนั้นเลยแล้วก็คิดว่าเราก็ได้ทำ สิ่งที่เป็นประโยชน์หลายอย่างนะครับให้กับ ชาวกรุงเทพมหานครเราก็ต้อง พยายามพูดคุยกับ ผู้ที่มีมี มีความนิยมหรือผู้ที่เข้าใจ พื้นที่ในกรุงเทพมหานครให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
ที่ที่คุณคุณบีนี่เขามาคนเดียวป่ะหรือเขามาตามมีสสพลัง
คุยตอนนี้ยังคุยกันอยู่คุยคุยเป็นแบบคุยกันแบบ
สสพลังประชารัฐ
กินข้าวคุยทั่วไปกันอยู่ยังไม่ได้ลงในรายละเอียด
แล้วสส
นะเราก็ต้องดูว่าท่านพุทธิพงษ์ท่านมีข้อจำกัดอะไรหรือเปล่าด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมันคุยกันได้แล้ว เอ่อช่วยงานกันได้ไม่มีข้อจำกัดอะไรนะครับหรือว่าต่อให้มีข้อจำกัดก็ช่วยงานได้ในฐานะผู้ คณะทำงานทีมทำงาน ถ้าทำแล้วมันก็เกิดประโยชน์กับ กับ พรรคเกิดประโยชน์กับบ้านเมืองเกิดกับเกิดประโยชน์กับประชาชนเราก็ไม่น่าจะเป็นการเสียเวลาในการพูดคุยสิ่งที่เป็นประโยชน์เหล่านี้นะครับ
ก่อนหน้านี้มีชื่อสส พัชรินทร์ด้วยนะ จะจะมาอยู่ภูมิใจไทยป่ะครับ
<laughs> กี่เข็มแล้วคนจามเนี่ย
แล้วสสพัชรินทร์นะ
อ่ะ
มีมีมีจะติดต่อมาอยู่ไหม
ยังยังไม่ได้คุยกันนะครับเอาไว้ เดี๋ยว น่าจะไม่นานนะเดี๋ยวดูว่า ตอนนี้มัน คุกรุ่นไปหมด พรรคจะถูกยุบเปล่าก็ไม่รู้นะ อืม
ท่านรองค่ะมีคุณเอกภพ ในเพจสายไหมต้องรอดนะคะบอกว่าสถานบำบัดผู้ป่วยยาเสพติดมันเป็นแหล่งในการ ค้าขายยาเสพติดเนี่ยค่ะ เราต้องไปดูตรวจสอบเรื่องนี้ไหมคะ
เรื่องค้าขาย ยาเสพติด แหล่งที่มีการขายยาเสพติดก็เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ ตำรวจนะครับ
อ๋อแต่ว่าถ้ามันมีการขายในสถานบำบัดใน
มันมี แต่มันก็เป็นความผิดอยู่แล้ว ไอ้ตรงนี้เวลาพูด เราก็ยังไม่รู้ว่า ข้อเท็จจริงเป็นยังไงนะถ้ามีจริงเนี่ย คนที่ขายคนที่อนุญาตให้ขายคนที่เห็นแล้วไม่ดำเนินการ แจ้ง เจ้าหน้าที่ก็เข้าข่ายมีความผิดด้วย
เพราะว่าเหมือนมันก็เป็น
เรื่องเรื่องนี้มันมีกฎหมายอยู่แล้วครับเรา
เพราะว่ามันเป็นศูนย์ที่อยู่ในของการดูแลของกระทรวงด้วยอะไรเงี้ย
เราทำ ไม่ไม่ไม่เกี่ยวอะ กระทรวงสาธารณสุขโอ้โหมี ที่ที่ต้องดูแลทั่วประเทศนี่โอ้จะ นับไม่ถ้วนอ่ะนะ ก็มีผู้บริหารอยู่ถ้าเกิด มีการซื้อขายโจงครึ่มจริงๆผู้ผู้ที่เป็น หัวหน้าส่วนงานตรงนั้นก็ต้องรับผิดชอบ นะมันก็มีมีกฎระเบียบมีข้อกฎหมายที่คอยกำกับดูแลอยู่นะครับไม่ต้องห่วงครับ เจอยาเสพติดที่ไหนแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจดีที่สุดนะครับ เพราะเขาสามารถ ทั้งสอบสวนสืบสวนแล้วก็จับกุมดำเนินคดีได้หมดเลย ไปแจ้งหมอไม่มีประโยชน์ หมอก็เอามารักษาอย่างเดียวแล้วแต่ก็ต้องไปแจ้งตำรวจต่อ นะ
น่าจะไม่ไม่เข้าประชุมครม
การกลั่นแกล้งทางการเมืองหรือเปล่าคะแบบนี้
ก็
เพราะว่าเหมือนท่านไปตีอีสานเขาก็เหมือนนโยบาย
ก็ผมบอกแล้วว่าอย่ามาแกล้งพรรคภูมิใจไทยเลยเราไม่เคยไป วุ่นวายอะไรกับใครเราต้องการทำงานให้กับบ้านเมือง
แต่ก็ ไม่ปิดประตูกับเพื่อไทยอยู่ดีแม้จะเกิดเรื่องแบบนี้
ผมถือว่าเป็นเรื่อง ไร้สาระนะ
ยังมีเงื่อนอยู่
เพราะว่าเราไม่ได้เราไม่ได้ทำผิดตามที่เขากล่าวหาแน่นอน มันก็อย่าไปเสียเวลาคิดมัน นะ โอเคครับ